ครับสวัสดีครับผมช้างมงคล ส.พงศ์อมรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองสัปดาห์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พงศ์อมรครับ
อยู่ที่จังหวัด
สงขลาเลยครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีพี่เพชรอนันต์ครับกำชัยศรีโชคและพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
อืมก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเจเจ
ครับผม
ยังไม่เคยเจอกันเลยนี่คือไฟต์แรกใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ฝีมือครับเร็วครับรวดเร็ว
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เก็บไปเรื่อยครับต่อยต่อยไปก่อนนะ
อืม ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะแล้วก็ดูอาวุธไปด้วย
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินนะ
ที่ราชดำเนินนี้วันนั้นเราเจอกับ
สายเลือดนะอ๋อไม่ใช่สายเลือดนะไอ้น้ำตาเดือดนะ
เป็นไงบ้าง อืมเป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสองอะ
ชนะน็อกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อย
สิบเอ็ดอะ
ร้อยสิบแปดเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่สองปอนด์อะ
อืมไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร่างกายเลื่อนชกลงมาก็ ก็เต็มที่อยู่แล้วประมาณแปดสิบเก้าสิบได้อะ
อืม อืมสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาจะเอาชัยชนะกลับค่ายเราวะ
ครับผม พร้อมครับ
พร้อมเลยเนาะ
พร้อมเอาใช้ฮะ
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมมาก็ สามสี่กิโลได้
สามสิบกิโลได้เรา ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณร้อยกว่าได้
ร้อยกว่าไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัด
สงขลาเลยอ่ะ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เดี๋ยวฝากเชียร์คนสงขลาฝากเชียร์เด็กตายคนนี้ด้วยจะทำให้เต็มที่
โอเคครับเจะบ้างน้องชายครับ
ขอบคุณครับ